สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับ ทางเพจและก็ ทาง YouTube นะครับอ้อยคั้นน้ำไร่สมใจนะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้จะสิ้นเดือนอีกแล้วนะครับเวลาก็ล่วงเลยเยอะ ล่วงเลยเร็วเหลือเกินนะครับตอนนี้ นะครับ แต่ว่าก็ หลังจากที่ว่าพวกเรา ลำบากมา สองสาม ปีกับ โรคระบาดโควิดนะครับตอนนี้ก็ เริ่มคลี่คลายนะครับ ก็เศรษฐกิจหรือว่าการทำมาหากินเนี่ย ก็คงจะดีขึ้น นะครับคงจะคล่องขึ้น เหมือนอย่างปักใต้นะครับตอนนี้เหมือนผมอยู่จังหวัดสงขลานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีกันแล้วนะครับ คือนักท่องเที่ยวจาก มาเลเซีย และก็สิงคโปร์นะครับเพราะว่าตอนนี้เขาก็เปิดประเทศนะครับแล้วก็เปิดด่านให้สามารถ ข้ามกันไปข้ามกันมาไปท่องเที่ยวกันได้แล้วนะครับมาเลสิงคโปร์ ตอนนี้ก็ ทาง ตั้งแต่ด่านนะครับ ด่านจนไปถึงเมืองหาดใหญ่นะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวมาเลก็เข้า มาท่องเที่ยวกันทุกวันนะครับมาซื้อของซื้ออะไรก็ คงจะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น นะครับ ก็หวังว่า พวกเราทุกคนนะครับก็คงจะฝ่าฟันแล้วก็ผ่านความลำบาก จากโควิดกันไปได้ นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไงก็ต้อง ยังระวังตัวกันอยู่นะครับต้องระวังตัวยังต้องใส่แมสกันอยู่นะครับ บางสถานที่แออัดหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับเราก็ยังจำเป็นนะครับเพราะว่ามันก็ยังไม่หายไปจาก นะครับจากเมืองไทยของเรานะครับ วันนี้นะครับ ในฐานะที่ว่าคนปลูกอ้อยคั้นน้ำ นะครับ ก็ต้องมาคุยเรื่องอ้อยกันนะครับก็คือ เมื่อประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนิดหนึ่ง ประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับก็ได้มี ลูกค้านะครับหรือว่าอะไรเขาเรียกอะไร ก็คือมีพี่คนหนึ่งนะครับก็โทรมาหาผมนะครับก็โทรมาปรึกษา นะครับก็คือแกก็ ปลูกอ้อยคั้นน้ำ นะครับจำนวนสองไร่ด้วยกันนะครับโทรมาหาผมจากยะลา นะครับ ก็คือปลูกอ้อย สุพรรณบุรีห้าสิบประมาณหนึ่งไร่แล้วก็สายน้ำผึ้งประมาณหนึ่งไร่ ก็ได้ซื้อพันธุ์อ้อยมาปลูกนะครับ แล้วก็ ปลูกมาก็ประมาณหนึ่งปีนะครับในจำนวนสองไร่ แล้วก็แกก็ซื้อเครื่องคั้นน้ำใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ก็ออกมาคั้นน้ำเพราะว่า ก็คือต้องการจะขายน้ำอ้อยนะครับคือปลูกเองแล้วก็ต้องการจะขายเอง นะครับ แต่ปรากฏว่า นะครับก็อ้อยก็เกือบปีแล้วครับ แกก็ซื้อเครื่องใหม่ แล้วก็ตัดอ้อยมาคั้น นะครับเพื่อต้องการที่จะ พาไปขาย นะครับ ปรากฏว่า ทั้งสองสายพันธุ์เลยนะครับทั้งสุพรรณบุรีห้าสิบแล้วก็ สายน้ำผึ้ง คั้นออกมาเนี่ย น้ำดำนะครับคือน้ำออก น้ำน่าเกลียดนะครับคือ อ่าออกแกบอกว่าสีน้ำตาลเข้ม สีคล้ำนะครับคือเป็นอ้อยที่ว่าน้ำคล้ำ อ่า น้ำคล้ำ ก็ ทำให้ขายไม่ได้นะครับแกเลยแอดไลน์มาหาผมแล้วก็ ส่งรูปมาให้ดูทั้งสองพันเลยนะครับทั้งสุพรรณบุรีห้าสิบแล้วก็ทั้งสายน้ำผึ้ง ก็ผมก็ดูตามรูปปุ๊บนะครับก็เห็นแล้วก็ ตกใจเลยนะครับเพราะว่าทั้งสองพันที่ว่าเก็บปลูกเนี่ยมันไม่ใช่ทั้งสุพรรณแล้วก็ไม่ใช่ทั้งสายน้ำผึ้ง นะครับ ก็คุยกันอยู่ตั้งนานนะครับแกก็ แกก็บอกว่าไม่รู้จะพูดยังไงนะครับเพราะสองไร่ลงทุนไปเนี่ยทั้งเครื่องทั้งอะไรก็ สี่ห้าหมื่นแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าใช้การไม่ได้ นะครับก็คุยกันตั้งนานแกก็ปรึกษาผม นะครับ จากนั้นก็ นะครับที่ผมดูตามที่ว่าแกส่งรูปมาให้ นะครับก็ ถึงบางอ้อเลย นะครับปรากฏว่าพอดูรูปจริงๆก็ไม่ใช่ทั้งสองสายพันธุ์นะครับ ทีนี้ ท่านผู้ชมทั่วไปนะครับหรือว่าเพื่อนๆทั่วไปก็คงจะรู้จักกันดีแล้วก็คืออ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับนี่ก็คือ เนี่ยครับก็คืออย่างอย่างที่เห็นนะครับ นี่คืออ่าสุพรรณบุรีห้าสิบ แต่นี้ต้นยังเล็กนะครับต้นยังเล็กอยู่ ก็คงจะรู้ดีรู้จักกันดีแล้วนะครับแต่ทีนี้ผมก็จะ ไม่ไม่พูดถึงเรื่อง อ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับ แต่ว่าที่จะคุยก็คือเรื่องอ้อย เนี่ยครับคืออ้อยสายน้ำผึ้งนะครับ นี่คือสายน้ำผึ้ง อ่าแถวนี้ทั้งแถวเลยนะครับทั้งแถวเลยยาวไปโน่นนะครับยาวไปโน่นนี่ก็จะอ่าบริเวณนี้ก็คือ เฉพาะสายน้ำผึ้ง นะครับ ซึ่งแถวนี้เนี่ย ผมก็ได้ตัดพันธุ์ขายไป นะครับก็คือ ถ้าจะนับจริงๆนะครับก็คือนับตอไม่ถูกแล้วว่า ตอที่เท่าไหร่ นะครับเป็นเป็นเป็นสิบตอแล้วนะครับแต่ว่าเหมือนอย่างสุพรรณ นะครับแล้วก็สายพันธุ์อื่นที่อยู่ข้างๆนี้นะครับ ผมก็ คั้นน้ำ ใช้คั้นน้ำก็เป็นตอที่หกนะครับที่เห็นที่ขึ้นอยู่เนี่ยเป็นตอที่หก ฝั่งโน้นก็เป็นตอที่หกนะครับเป็นตอที่หกเหมือนกัน แต่ทีนี้สายน้ำผึ้งเนี้ยก็ ถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณสิบตอแล้วนะครับเพราะว่าพอโตขึ้นนิดนึง ก็ตัด ส่งให้เพื่อนๆพอโตหน่อยก็ตัดส่งขายพันธุ์ไปก็ มันกลายเป็นว่าคือหลายตอแล้วนะครับ แต่ทีนี้ ให้เพื่อนๆดูกันนิดหนึ่งนะครับก็คือ เนี่ยครับ ก็คือ พอหลายๆตอนะครับเนี่ยอ้อยพอหลายๆตอเนี่ยครับตามที่ผมเคย อธิบายให้เพื่อนๆได้ ฟังกันก็คือ นะครับ อ้อยเนี่ย ถ้ายิ่งหลายตอ นะครับต้นเขา หน่อเขาจะขึ้นมาเยอะนะครับก็คือกอเขาจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น นะครับ มัน ตอนแรกๆที่ปลูกเลยนะครับตอนที่ปลูกเลยเนี่ยผมปลูกแค่ต้นเดียวนะครับ แต่ว่าพอหลายๆตอเนี่ยมันก็ กอกอของเขาก็ขยายขึ้นนะครับคือขยายขึ้นจะเยอะมากนะครับ ตอนนี้ก็มี ก็คือตั้งต้นเล็กต้นใหญ่นะครับต้นเล็กๆก็มีเพราะว่ามันบังเอิญว่า ผมไม่ได้มาแต่ง นะครับก็ไม่ได้มาตกแต่งกอรุ่นนี้ก็ ยุ่งขายน้ำอ้อยบ้าง แล้วก็ปลูกที่อื่นอยู่บ้างก็ทำให้ มาแต่งไม่ทันนะครับก็ทำให้มีต้นเล็กต้นใหญ่ นะครับเพราะว่าเขาขึ้นมาเยอะมากนะครับคือขึ้นมาเยอะเกินไป ห้าหกสิบต้นอพอขึ้นมาห้าหกสิบต้นเนี่ย ทำให้ต้นเขาเล็ก นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยหนึ่งกอเนี่ยก็ไม่น่าจะเกินยี่สิบต้นนะครับขนาดถึงจะสวย นะครับ ลำก็ก็จะไม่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 เล็กมาก อย่างอันนี้นะครับเนี่ยเนี่ยเล็กเล็กเล็กนี่ขนาดผมเอา นะครับผมหักทิ้งเยอะแยะแล้วนะครับคือหักแล้วแต่ว่า ก็ยังพอเหลืออยู่แค่นี้นะครับ และทีนี้ก็คือ อ่าวันนี้นะครับผมก็จะมาตัดอีกแล้วนะครับคือตัดบริเวณแถวนี้ตัดต้นพันธุ์เพื่อที่จะส่งให้พี่เขา นะครับแกก็ต้องการ แกบอกว่าประมาณ สี่ร้อยหรือห้าร้อยท่อนก็ได้นะครับเพราะว่าแกปลูกเป็นไร่ นะครับ แต่ทีนี้ ในแถวนี้ทั้งแถวเนี่ยก็ผมก็ไม่รู้ว่าจะได้กี่ท่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้กี่ท่อนเพราะว่า บางกอก็ยังไม่โตเต็มที่นะครับที่ที่ว่าโตอายุห้าหกเดือนก็มีอยู่แค่ไม่ไม่ไม่กี่กอ นะครับ แต่ก็จะตัด ให้เท่าที่จะตัดให้ได้นะครับก็ได้กี่ท่อนได้เท่าไหร่ก็ ค่อยว่ากันไป นะครับ ส่วน กออื่นหรือว่าบริเวณแถวอื่นก็ต้องรอโตอีกนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าผมเพิ่งตัดไปได้ไม่นานก็อ้อยยังยังโต ไม่ไม่ไม่เต็มที่กัน นะครับ ทีนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ยังไง เรื่องคลิป อ้อยสายน้ำผึ้งเนี่ย ผมเคยลงไปหลายคลิปแล้วนะครับถ้าท่านติดตามอยู่ หรือว่า เคยดูนะครับก็คงจะรู้ว่ารูปร่างหน้าตา อ้อยสายน้ำผึ้งเนี่ยเป็นยังไงนะครับ คือยังมีคนเข้าใจผิดอีก อีกหลายๆคนนะครับก็คือ สายน้ำผึ้งนะครับก็คือมันจะมีอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่อยู่คล้ายกับสายน้ำผึ้งมากๆคล้ายกันมากนะครับ จนบางคนแยกไม่ออกว่าเป็นสายน้ำผึ้งหรือว่าเป็นพันธุ์อะไร นะครับ ถ้าท่านจะซื้อ สายพันธุ์มาปลูกนะครับ ท่านต้องเช็คให้นิดหนึ่งเช็คให้ดีนิดหนึ่งนะครับคืออย่าดูในรูปอย่าดูตามเขาว่า อ่าบางทีเนี่ยเราดูในรูปที่เขาโฆษณา ที่เขา ยังไงฮะ ต้องการจะขายพันธุ์เนี่ยเห็นรูปร่างใหญ่โตสูงยาวลำใหญ่ลำสวย ท่านก็สั่งซื้อเลยโดยที่ว่า ยังไม่ได้ศึกษานะครับ พอเห็นรูปร่างสวยลำสวยก็ สั่งซื้อเลยก็ทำให้ผิดหวังกันหลายเจ้าแล้วนะครับ ทีนี้สายน้ำผึ้งจริงๆเนี่ยนะครับ ให้ท่านดูง่ายๆ ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนอื่นเลยไม่รู้จะถ่ายเห็นชัดหรือเปล่า นะครับ รูปร่างลักษณะสายน้ำผึ้งนะครับเนี่ยสมมติว่าใบ อะไรต่างๆเนี่ยครับ สังเกตดูดีนะครับก็คือใบใบใบเขาจะเล็กนะครับใบเขาจะเล็ก แล้วก็เขาจะชี้เนี่ย ชี้สี่สิบห้าองศานะครับแล้วก็ไปหยักข้างบนนิดเดียวนะครับไปโค้งหยักอยู่ข้างบนนิดเดียว นี่คือรูปร่างลักษณะของสายน้ำผึ้งนะครับใบก็จะไม่ใหญ่ นะครับ แม้แต่ว่าต้นอ้วนต้นใหญ่แต่ใบของเขาก็ ยังจะไม่ค่อยใหญ่นะครับ ก็คือใบเรียวเล็กแล้วก็ไปหยักบน นะครับ ส่วนอ่า ลำลำนะครับคือลำ ลำอ้อย นะครับ ก็คือถ้าต้น อ่าสมบูรณ์นะครับก็คือปล้องเนี่ยเขาจะยาว นะครับ คือธรรมดาแล้วถ้าดูแลถึงนะครับไม่ใช่ลำแค่นี้นะครับไอ้นี้ถือว่าลำเล็กนะครับเพราะว่าผมก็ดูแลไม่ถึง นะครับแต่ธรรมดาเนี่ยลำเขาจะใหญ่กว่านี้แล้วก็ปล้องของเขาก็ ก็จะยาวนะครับเขาจะยาว ตอนที่เขาออกมาแรกๆเลยนะครับ ถ้าเป็นต้นอ่อนนะครับ ต้นอ่อนเนี่ยถ้ายังอยู่ในกาบ นะครับถ้ายังอยู่ในกาบเนี่ยมันก็จะออกสีขาวๆแบบนี้ครับขาวๆเขียวๆเขียวๆขาวๆแต่ถ้าเราลอกแล้วสักสองสามวันมันอย่างไอ้นี้ผมลอกเมื่อวานนะครับเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนสีนะครับ จะเริ่มเป็น เริ่มเป็นสีม่วง นะครับอันนี้ก็จะเริ่มเป็นสีม่วง นะครับ แล้วก็ สังเกตง่ายๆก็คือเนี่ยเขาจะมีแป้งนะครับเขาจะมีแป้ง จะมีแป้งทุกทุกลำนะครับมีแป้งทุกลำ จะเป็นสีม่วงม่วงอ่อนนะครับแรกๆเลยเนี่ยจะเป็นสีขาวก่อนแล้วก็พอเราลอกตากแดดหน่อยก็จะกลายเป็นสีม่วง นะครับเป็นม่วงอ่อนนะครับ แต่พอสักพักหนึ่งนะครับ สักพักหนึ่งเนี่ย ก็ก็จะเริ่มเข้มมานะครับสีม่วงนี้ก็จะเริ่มเข้มนะครับ จะเริ่มเข้มเข้มมานิดนึง พอก็โตหน่อยนะครับ ก็เข้มไปเรื่อยๆนะครับเข้ม ก็ก็จะเข้มขึ้นเป็นเป็นเป็นน้ำตาลเข้ม นะครับ ทีนี้ถ้าเขาแก่ แก่นะครับเริ่มแก่เขาจะออกสีแดงๆนะครับจะออกสีแดงๆ จะเป็นม่วงแดงนะครับถ้าเขาเริ่มแก่ นะครับ แล้วก็ ตา นะครับสังเกตที่ตานิดนึงนะครับตาของเขาเนี่ย จะไม่ใหญ่นะครับตาเขาจะเป็นทรงพนม นะครับเป็นตาลีบๆนะครับแต่ถ้าบางต้นที่สมบูรณ์ที่อ้วนเขาก็ตาเขาก็จะโตกว่านี้นะครับ ตาจะโตกว่านี้แต่ถ้าต้นเล็กๆต้นอ่อนเนี่ยตาเขาจะลีบ จะลีบนะครับ อ่าอย่างสมมติว่า โตมาหน่อย นะครับดูยังไง ดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ นะครับ นี่ถ้าเริ่มแก่เนี่ยเขาก็จะโปนขึ้นมาหน่อยนะครับจะโปนขึ้นมาหน่อย นะครับ นี่นี่แต่ตาเล็กๆนะครับนี่เนี่ยมันจะเริ่มโปนนะครับแต่ตาเล็กๆกันคือจะลีบ แต่เหมือนอย่างเนี่ยเขาพร้อมที่จะงอกแล้วพร้อมที่จะขยายพันธุ์แล้วก็จะโปนหน่อยนะครับ นี่ให้ดูตัวอย่างนี้ง่ายๆนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เวลาสั่งก็จะได้ อ่าไม่ผิดหวังกันนะครับผมก็ลงไป ประมาณ สาม สามสี่คลิปแล้วครับสามสี่คลิปแล้วที่ว่า เรื่องอ้อยสายน้ำผึ้ง นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็คือถ้าสมมุติว่า ยังไงท่านจะสั่งปลูกหรือว่าอะไรก็ต้องเช็ค กันให้ดีนะครับเช็คสายพันธุ์ให้ดีว่าของแท้หรือเปล่าของ อ่าก็ดูแหล่งที่เชื่อถือได้นะครับไม่นั้นว่าพอท่านไปปลูกแล้วก็เสียเวลาเป็นปี อ่าลงทุนลงแรง ค่าน้ำค่าปุ๋ยอะไรต่างๆนะครับเราก็จะเสียเปล่า นะครับ ก็จะเสียเปล่าเสียเวลานะครับ พอปลูกผิดแล้วก็ต้องมาเริ่มต้นกันใหม่ นะครับพอเริ่มต้นกันใหม่นี่เหนื่อยนะครับแล้วก็เสียเงินเสียเวลาด้วย นะครับ เหมือนอย่างสุพรรณนะครับก็ บางบาง เรียกสุพรรณเนี่ยก็คือมันยังมีอ้อยอีกบางชนิดที่ว่ารูปร่างหน้าตาก็คล้ายๆกันมันก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็เช็คกันได้ดีนะครับก็สั่งมาจาก เพจจาก YouTube จากแหล่งไหนที่ว่าเชื่อถือได้นะครับเช็คให้ดีซะก่อนนะครับ อ่าอย่าไปปลูกตามกระแสโดยที่ว่าไม่ได้เช็คสายพันธุ์ก่อน นะครับ แล้วก็ หนึ่งเช็คสายพันธุ์ แล้วก็ศึกษาวิธีการปลูกการดูแล นะครับที่ถูกต้องว่าทำกันยังไงเราก็จะได้ไม่เสียใจภายหลัง นะครับ ครับผมก็ยังไงก็ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์กันบ้างนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามกัน เป็นกำลังใจให้ นะครับสำหรับช่องอ้อยคั้นน้ำไร่สมใจกันด้วยนะครับ มีอะไรที่ว่า พอมีความรู้อยู่บ้างหรือว่าพอมีประสบการณ์ที่จะเล่าสู่กันฟังกันบ้างนะครับผมก็ พยายามที่จะเอามา เล่าให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ฟังกันนะครับ ผมเองนะครับก็ไม่ใช่นักวิชาการไม่ใช่อาจารย์อะไร ทั้งนั้นนะครับก็ไม่ได้รู้มากรู้มายอะไรนะครับแต่ว่า บางอย่างที่เราเคยผ่านมาแล้วก็เคยมีประสบการณ์ มาเนี่ยนะครับอะไรที่รู้ที่จะแบ่งปันกันได้นะครับผมก็ พยายามถ่ายทอดให้ เพื่อนๆได้ ฟังได้รู้กัน นะครับ ค่อยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ